ตลาดไทยเปรียบเทียบกับตลาดอเมริกาตลาดไหนน่าลงทุนกว่านะคะแล้วหุ้นแปดตัวนี้นะคะเรามาดูกันสี่ตัวแรกเป็นหุ้นไทยสี่ตัวหลังเป็นหุ้นอเมริกานะคะในวันนี้เราจะมาดูตลาดก็คือมาเปรียบเทียบกับดัชนีแล้วก็เป็นตัวหุ้นเป็นตัวหุ้นใหญ่เช่นกันนะคะว่า ตลาดไหนน่าลงทุนกว่าแล้วสำหรับตลาดไทยเราควรวางแผนยังไงดีนะคะสวัสดีค่ะยินดีเข้าสู่ช่อง Homily chart Larmy นะคะถ้าหากว่าพี่ๆท่านไหนที่เข้ามาช่องนี้เป็นครั้งแรกก็สามารถกดติดตาม Homily chart Larmy ได้เลยนะคะโอเคทีนี้มาดูของตลาดไว้ก่อนสำหรับตลาดนะคะเรามาดูถึงตลาดไทยเนาะ Index First ทีนี้เราสามารถดูได้เลยนะคะว่าดัชนีของบ้านเราอะ จริงๆแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วต้นปีเลยนะคะต้นปีตรงนี้เขาก็จะมีการหลุดแนวรับนี่คือเป็นสัญญาณขายอย่างชัดเจนเลยตั้งแต่ต้นปีนะคะปีที่แล้วจนมาถึงปัจจุบันนี้สิ่งที่รามี่พูดบ่อยที่สุดก็คือบอกว่าตลาดเป็นขาลงนะ นะคะวางแผนต้อง index first นะ index first ตลาดเป็นขาลงหนึ่งไม่ซื้อหุ้นเลยสองก็คือถ้าลงทุนต้องลงทุนน้อยเล่นสั้นหาหุ้นแข็งแกร่ง ไม่แน่ใจว่าพี่ๆที่ติดตามมาใต้ action หรือเปล่าแต่สิ่งที่วันนี้ราไม่อยากจะย้ำอีกทีหนึ่งก็คือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือที่บอกว่าเปลี่ยนตลาดนะคะโอเคนี่คือเป็นของตลาดบ้านเรานะคะ แล้วภาพรวมดูไปแล้วนะคะระยะสั้นเรามาดูกันระยะสั้นนะคะที่มีการเกิดเลขหนึ่งโอเคถึงเลขหกแล้วก็มีเงินทุนไหลเข้าไปด้วยสามารถดูได้ชัดเจนเลยก็คือว่าครั้งนี้คือเป็นการ rebound แล้ว rebound ก็จะสวยอ่าก็จะมาสวยมากไหมตอนนี้ให้ดู ที่รามี่อยากจะบอกก็คือว่าเขาได้มีการเกิด divergence อ่ามีการเกิด divergence ก่อนหน้านั้นน่ะเคยมีการเกิด divergence ไปอย่างนี้จุดต่ำยกสูงขึ้นเห็นไหมคะล่าสุดช่วงนี้ก็ต่ำลงแต่ช่วงนี้ก็มีการยกสูงมากยิ่งขึ้นล่าสุดจุดนี้อีกนิดนึงเห็นไหมคะ เกิด divergence หลายครั้งละแต่ เรายังไม่แน่ใจว่าเขาจะเปลี่ยนทิศทางได้หรือเปล่านะเพราะว่า เปลี่ยนทิศทางต้องเกิดจาก rebound reversal เปลี่ยนทิศทางก็คือต้อง reversal reversal ก็คือ ต้องมี rebound ก่อนแล้วตอนนี้ก็คือมีการ rebound rebound ละอาจจะหนึ่งสองแปดหนึ่งช่วงนั้นโอ้โหหลุดพันสามไปเลยแล้วเมื่อวันที่เราพูดถึงว่า rebound หนึ่งสามสองห้าเป็นต้านแรกโตมาคือต้านไหนคะโตมาก็คือแถวนี้อ่าอยู่ที่หนึ่งสามสามเจ็ดตกลงเขาจะผ่านได้หรือเปล่า ถ้าผ่านได้อีกต้านโตไปก็คือเส้นขาวไปละ โอเคนะคะเลยนี่คือเราได้มาดูของตลาดการเลยสรุปนะคะ ทิศทางใหญ่ของตลาดบ้านเรายังเป็นขาลงระยะสั้นแค่เป็น rebound อย่าลืมนะ rebound ต้องเล่นสั้นๆอ่าหาหุ้นแข็งแกร่ง โอเคแล้วทีนี้เปรียบเทียบกับ เปรียบเทียบกับของตลาด NASDAQ เรามาดูกันเลย NASDAQ ตอนนี้อ่าตอนนี้ก็มี pattern สี่เก้าขอเอาออกไปก่อนเนาะโอเค สำหรับ NASDAQ นะคะเป็นไงบ้าง ราคาได้มีการทะลุขึ้นไปเลยเนี่ยในเวลาเดียวกันตลาดไทยเลือกที่ทางคือลงเห็นไหมคะลงเมื่อกี้ที่เราเห็นแต่ว่าเวลาช่วงเดียวกันตลาดอเมริกา NASDAQ เขาก็จะเลือกทิศทางขึ้นจริงๆแล้วอ่ะตลาดอเมริกาก็มีอ่ะสามดัชนีที่เราดูบ่อยเช่นดาวโจนส์ NASDAQ กับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยแต่ว่าวันนี้ Larmy ก็จะเน้นของอ่า NASDAQ ไว้ก่อนเนาะโอเคส่วนใหญ่ Larmy ก็คือได้ลงทุนหุ้น NASDAQ ไปด้วยโอเคเลยทีนี้นะคะเรามาดูกันนะคะ NASDAQ ขึ้นไปเรื่อยๆเลย ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปอย่างสวยงาม นะคะเห็นไหมคะทุกครั้งขึ้นแล้วย่อขึ้นย่อแล้วก็ขึ้น เลยเขาเป็นโอกาสให้เราบางคนจะบอกว่าไม่ทันละไม่ทันละ มีแต่คำไม่มีคำว่าอะไรสายเกินไปโอเคไหมคะ เลยสิ่งที่พี่ๆต้อง action นะคะก็คือไม่ว่าลงทุนตลาดไหนควรศึกษาก่อนอ่าศึกษาก่อนแต่ว่าไม่สามารถบอกว่าตอนนี้สูงแล้วเราก็ไม่ศึกษา ไม่ใช่ถ้าสูงแล้วพี่อาจจะเล่นสั้นได้หรืออีกแบบหนึ่งก็คือเอ๊ะเราศึกษาแล้วมีย่อย่อเป็นจังหวะที่ดีมากให้เราเข้าแต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ศึกษาโอเค เอ๊ะถ้าย่อแล้วโอเคโอกาสก็ไปอีกครั้งหนึ่งละโอเคไหมคะ เลยเปรียบเทียบกันดูนะคะเมื่อกี้ตลาดไทยลงตลาด NASDAQ คือขึ้นและพี่คิดว่าตลาดไหนแข็งแรงกว่าคะโอเคไหมคะอ่าและทีนี้ดูดัชนีจบแล้วนะคะเรามาดูถึงของ หุ้น บ้านเราดีกว่าสี่ตัวแรก สี่ตัวแรกตัวแรกคือเป็นหุ้น อี เอ ที่พูดบ่อยมากเลย อี เอ อี เอ เป็นไงบ้างคะมาสังเกตดู อี เอ หุ้นตัวนี้อ่อน มากๆเขาไม่ใช่คือลงตั้งแต่ปีที่แล้วนะลงตั้งแต่จุดนี้จุดนี้ จุดนี้แล้วก่อนหน้านั้นไปด้วยจุดนี้นะคะก็พอใกล้เคียงกันแต่ว่าจุดนี้นะคะจากจุดสูงคือปลายปีสองพันยี่สิบสองถ้าที่เขาหลุดจริงก็คือประมาณเดือนหนึ่งเห็นไหมคะเดือนหนึ่งก็หลุดแล้ว ตลาดก็คือประมาณเดือนสองเดือนสามแต่เขาหลุดก่อนแล้วหลังจากนั้นนะคะ อี เอ เป็นไงบ้างเนี่ยหุ้น อี เอ อี เอ หลุดไปแล้วเป็นสัญญาณขายถ้าไม่ขายเขียวนี้ราคาลงอย่างชัดเจนลงไปเรื่อยเรื่อย มีคนติด อี เอ มานาน นานขาดทุนไหมขาดทุนเลยไหนบอกว่าไม่ขายไม่ขาดทุน จากที่ราคาเจ็ดสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบกว่าช่วงนั้นนะจริงๆประมาณแปดสิบแหละแล้วแปดสิบเก้าสิบก็มีอ่ะลงมาถึง สิบจุดห้า สิบจุดห้า นะ แล้วลงมาเยอะแล้วพอดีตลาดมีการ rebound เขาก็ rebound rebound แต่อยากจะบอกตอนนี้ก็เคลียร์ rebound เนี่ยขยายให้ดู เคลียร์เป็น rebound เห็นไหมคะทิศทางใหญ่ยังเป็นขาลงอยู่ rebound ก็ไม่สามารถบอกว่าจะเปลี่ยนทิศทางอย่างง่ายๆลงเยอะก่อนหน้านั้นลงไปเยอะๆตอนนี้มีการ rebound เป็นเรื่องปกติแต่ Larmy ก็ไม่อยากจะให้นักลงทุนบอกว่าโอเค rebound ก็จะรีบไปซื้อเลยถ้าหากว่า rebound ออกไม่ทันล่ะอย่างเช่นช่วงนั้น rebound ออกไม่ทันลง rebound สองสามวันออกไม่ทันลงไปอย่างนี้เลย แล้วทำไมเราต้องไปเสี่ยงล่ะถูกไหมเราสามารถหาหุ้นที่แข็งแกร่งดีกว่าไหม สิ่งที่เราต้องทำในตลาดหุ้นก็คือต้องรักษาต้นทุนของเราไว้ไม่ควรเอาเงินทุนของเราไปเสี่ยง เลยหุ้นขาลงนะ Larmy จะแนะนำไม่ซื้อไม่ถือไม่ถัว อ่าตัวมาเลยคือตัวหุ้น เจ ที เอส เจ ที เอส ตัวนี้ เจ ที เอส ตัวนี้นะคะโอเค อย่าลืมเนาะเส้นแบบนี้หมายถึงว่าทิศทางใหญ่ของตลาดของหุ้นตัวนี้เส้นขาวชี้ขึ้น กลายเป็นแนวนอนละ แล้วตอนนี้กำลังจะทดสอบแนวต้านอยู่ โอเคแล้วจำได้ไหม เราไม่เคยพูดหลายครั้งในช่วงนี้เหมือนกันเลยในช่วงนี้เหมือนกันที่บอกว่าถ้า mcd ตรงนี้มีแถบสีเขียวแบบนี้เยอะๆเราจะไม่แนะนำอะไร ไม่ค่อยแนะนำ เออเพราะว่าหุ้นแบบนี้อ่ะ บอกว่าถ้าเราซื้อได้ไหมมีสัญญาณซื้อซื้อได้แต่ถ้าหากถ้าหากว่าพี่อยากจะหวังว่าเขาขึ้นไปอย่างรวดเร็วจะยากเพราะว่ามีคนติดดอยอยู่ไม่ยอมขายรายใหญ่ไม่ได้หุ้นไม่มีหุ้นอยู่ในมือพอสมควรเขาละราคาไม่ได้แต่ว่าก่อนหน้านั้นเป็นไงบ้างรายใหญ่เขาสามารถที่จะคุมราคารายใหญ่ละราคาจำได้ไหมในปลายปีที่แล้วโอ้ย เจ ที เอส สวยงามในปีที่แล้วร้านมันก็ได้ตัวนี้มา อ่าถ้าหากว่า พี พี ที ใครที่ติดตามน่าจะพอจำได้อยู่เนาะอันนั้นคือเคยมาแชร์หลายครั้งอยู่ เลยสำหรับหุ้นของ Dell เอ่อ เจ ที เอส นะตัวนี้ Larmy ก็ยังไม่ได้ดูเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามีคนติดตามค่อนข้างเยอะแต่ถ้าหากว่าใครที่ได้มีของอยู่แล้วตอนนี้ก็ทำตามระบบไปได้เงินทุนไหลเข้าถือตามเงินทุนถ้าเมื่อไหร่เงินทุนไหลออกอย่างเช่นช่วงนี้เงินทุนไหลออกแล้วโอเคแถวนี้ให้เราขายก็ขายโอเคไหมคะเลยรอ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 เงินออกขายง่ายๆแล้วถ้าหากว่าใครอ่ะที่สนใจอยากจะทดลองใช้แอปมือถือก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะแอดไลน์ก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ เอช แอล เอช แอล หมายถึงว่า Homily อ่ะหนึ่งเก้าเก้าแปด ศูนย์แปดศูนย์แปด นี่คือเป็น ปีหนึ่งเก้าเก้าแปดเดือนแปดศูนย์แปดอ่านี่คือเป็นวันเกิดของ Homily เลย Homily กำลังจะครบยี่สิบหกปีแล้วนะ ถูกไหมคะโอเคเลยท่านไหนที่สนใจทดลองใช้ก็ทักไลน์มาได้ ต่อมานะคะเราจะมาดูถึงหุ้นเดลต้า หุ้นเดลต้าเป็นไงบ้าง เอ๊ะหุ้นตัวนี้ในไลฟ์สดของวันอาทิตย์อยู่ในช่อง Profit Pioneer ยู เอส Stock ที่เราได้มีการคุยไว้ หุ้นเดลต้าอ่ากำลังขึ้นสวยอยู่ใช่ไหมที่บอกว่าราคาได้มีการทะลุแล้วพูไปกลับมาเห็นไหมคะยืนได้ ยืนได้ด้วยเห็นไหมคะโอเคแล้วถ้าหากว่าใครอยากได้ไปใช้ฟังก์ชันของ Pattern สี่เก้า ขาขึ้นนี่เห็นไหมคะชัดมากเลยชัดมากก็คือหมายถึงว่าเป็นสัญญาณซื้อเนี่ยเลขหนึ่งที่บอกว่าเลขหนึ่งอยู่เหนือเส้นขาวๆต่างๆแบบนี้คือเป็นไม้แรกหลักสองก็คือเงินทุนไหลเข้าก็คือไม้ที่สองได้เพราะหุ้นเป็นอย่างนี้เขาทะลุขึ้นแล้วพูไปกลับมาเจอต้านมีพูแบ็กเรื่องปกติมากเป็นโอกาสให้เราซื้อ นะคะเจอต้านจากเส้นโฮมเรนโบว์ก็ได้หรือที่บอกว่าเราดูจากต้านแบบนี้นะคะไฮเก่าก็ได้ถ้าลุกไปละพูไปกลับมาเจอต้านก็ผ่านไปแล้วเจอเลขหนึ่งซื้ออ่ะเจอเงินทุนไหลเข้าก็ซื้อ เลขหนึ่งซื้อจนถึงปัจจุบันนี้วันนี้วันเดียวก็ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยน่าจะมีประมาณอยู่ที่ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ แล้วรายละเอียดก็คุมนะคะเต็มที่เลยใครที่ได้ฟังไลฟ์สดโอเคถ้าถ้าเราได้ทำการบ้าน action ไว้ไปด้วยงั้นก็กำไรละก็ยิ้มได้ละ <laughs> ตัวมาเรามาดูหุ้นเจมาสำหรับหุ้นตัวนี้เจมาเป็นไงบ้าง ดูง่ายๆชี้ลง โอเคไหมชี้ลงอยู่ที่เป็นการ rebound หุ้น rebound ซื้อไหมไม่ซื้อไม่ถือไม่ถั่ว โอเคนะคะแม้ว่าวันนี้บอกว่าโอ้ยวันนี้ขึ้นมาตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราไม่ไม่สนใจ ถ้าในเมื่อกี้ที่เรามาดูกันนะคะแค่มีหนึ่งตัวหนึ่งค่อนข้างสวยก็คือหุ้นเตียวต้านั่นแหละที่เราทำกันบ้านวันอาทิตย์กันแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะอย่างไรก็ตาม เราต้องเลือกตลาดที่แข็งแกร่ง ตลาดที่แข็งแกร่งแล้วเลือกหุ้นที่แข็งแกร่งอ่าเช่นตอนนี้ Larmy ก็จะเลือกหุ้นสี่ตัวเป็นหุ้นที่มี market value สูงอย่างเช่นเมื่อกี้ที่เรามาดูหุ้นแบบเดลต้าอย่างนี้ market value ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วถูกไหมหุ้นเดลต้า แล้วเราไม่ให้พี่ทุกคนดู Apple Apple แล้วกัน Apple ตอนนี้เป็นไงบ้างพี่ๆก็ใช้อ่า MacBook อยู่ใช้ iPhone อยู่แล้วเรามาดูบริษัทของเขาเป็นไงบ้างเนาะ หลังจาก มีการพักมีการพักแต่ว่าแนวโน้มใหญ่เป็นขาขึ้นอยู่แล้ว ล่าสุดที่มีการทะลุเส้นใครที่ซื้อไม่เป็นนะก็คือราคาได้มีการทะลุทุกเส้นที่มัดรวมกันเป็นสัญญาณซื้อ สัญญาณซื้อโอเคไหมคะ หรือว่าเจอเลขหนึ่งก็ซื้อเนี่ยมีรายใหญ่ด้วย มีรายใหญ่ก็ด้วยอ่ะตรงมาเลยอย่างเช่นหุ้นเป็นอย่างนี้อย่างเช่น ล่าสุดช่วงนี้เราเราไม่ได้ซื้อนะเสียดายเลยช่วงนี้ขึ้นอ่าแล้วล่าสุดช่วงนี้ก็มีเลขหนึ่งให้ซื้อซื้อไหมซื้ออย่าง Larmy ก็ได้ซื้อตามตอนนี้ก็มีประมาณน่าจะอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ป่ะอ่าสำหรับหุ้น Apple ก็ชี้ขึ้นอยู่เนี่ยมีรายใหญ่อยู่เงินทุนก็ไหลเข้า เลยพี่ๆ เลือกหุ้นที่แข็งแรงแล้วอ่ะยังไงก็จะง่าย อย่างเช่นที่ Larmy ซื้อแล้ว Larmy ไม่กลัวเพราะว่าแนวโน้มใหญ่เป็นขาขึ้นอยู่แล้ว เอ่ออยู่ที่ว่าเราจะเล่นสไตล์ไหน อ่ะเล่นสั้นได้ถือยาวได้นะคะ โอเคคุณ Apple ต่อมาคือ Microsoft นะคะ เอ็ม เอส อ่ะ เอ็ม เอส เอฟ ที Microsoft Microsoft เป็นไงบ้าง ยิ่งชัดเลย คุณแบบนี้ใครที่ชอบถือหุ้นแบบลงทุนแบบระยะยาว ไม่ชอบทำอะไรมากๆเลย ไม่ชอบทำอะไรมากๆก็คือ หมายถึงว่าเราซื้อแล้ว อยากจะ ไม่อยากเฝ้าจอก็คือถืออย่างเดียวงั้นก็คือซื้อตอนที่ราคาทะลุเส้นที่มารวมกัน หลังจากนั้นเส้นขาวขอให้เขาชี้ลงเออชี้ขึ้นชี้ขึ้น ถืออย่างเดียว เมื่อไหร่จะขายเมื่อไหร่ที่ราคาได้มีการหลุดเส้นขาวแบบนี้ พี่ก็ขายได้ละโอเคไหมคะแต่ตอนนี้หลุดหรือยังยังหรือคุณเป็นแบบนี้ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจน เนี่ยลองดูช่วงนั้นราคาประมาณอยู่ที่สองร้อยสี่สิบห้าถ้าเอาที่ต่ำเลยประมาณสองร้อยสิบหก เป็นไงบ้างล่าสุดสี่ร้อยหกสิบแปดแล้วหนึ่งเท่าไปแล้วนะ เลยตั้งแต่ปีที่แล้วมาถึง เอ่อปัจจุบันนี้หนึ่งปีครึ่ง ขึ้นมาหนึ่งปีกว่าแล้วที่สำคัญนะใต้ ราคาส่วนต่างเป็นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หลังจากนั้นยังได้เป็นแบบปันผลถูกไหม เลยพี่ๆใครที่อยากได้ปันผลตลาดอเมริกาก็จะเป็นหนึ่งตลาดนะคะที่น่าสนใจเพราะว่านอกจากปันผลแล้วที่สำคัญคือส่วนต่างหุ้นส่วนใหญ่คือทิศทางคือชี้ขึ้น เลยตอนนี้ก็จะเริ่มมีนักลงทุนเริ่มสนใจตลาดอเมริกาดีค่ะอ่ะ เป็นตลาดที่น่าสนใจเป็นแบบตลาดที่ใหญ่ๆแล้วเราสามารถซื้อหุ้นที่ยอดเยี่ยมในระดับโลกได้ ต่อมาคือ Nvidia Nvidia โอ้โหก่อนที่เขาแตะพาเนาะจำได้ใช่ไหมราคาแพงแต่ว่าราคาแพงไม่ใช่ ไม่ใช่ เหตุผลที่บอกว่าเราไม่ซื้ออะ โอเคไหม อ่ะถ้าบอกว่าเอ้ยก่อนหน้านั้นราคาแพงแล้วตอนนี้ล่ะ แต่พาแล้ว ราคาแค่เท่าไหร่ร้อยกว่าเหรียญเองถูกไหมฮะโอเคทีนี้เรามาดูกันราคามีการทะลุขึ้นแล้วซื้อ ใครที่ถือ Nvidia ตั้งแต่ต้นปี ปีที่แล้วมาถึงปัจจุบันนี้ ช่วงนั้นสิบเก้าบาทตอนนี้หนึ่งสามสี่ แต่ที่สำคัญเขาก็มีการก่อนหน้านั้นมีการแตะพาเนาะอ่ะหลายเท่าอยู่ โอเคนะไม่มีอะไรคำว่าสายเกินไปช่วงนั้นมีบางคนก็จะอยู่ในช่วงนี้ที่บอกว่าเห็นไหมคะล่าราคาช่วงนั้นมาแบบแรงแล้วล่าสุดทะลุขึ้น ก็สวย โอเคนะคะเลยพี่ๆอย่าลืมนะตอนนี้ต้องทำการบ้านไปด้วยนะคะ ทำการบ้านไปด้วย แล้วตอนนี้เรามีเอ่อของกลุ่มคุยหุ้นต่างประเทศใครที่สนใจก็แอดมาได้ ต่อมาคือ Meta Meta เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะตัวนี้ Meta หาเจอไหม พอดีปกติ Larmy ดูในดูในดูดูใน พี ซี ด้วย Larmy ยังไม่ค่อยคุ้นใช้กับของตรงนี้มากเท่าไหร่ อ่ะต้องดูของอันนัสเตเลย อีหาเจอไหมตอนนี้เอออยู่ตรงนี้ไงอันเล็กก็ใช่แล้ว อ่ะอันแรกนะคะ เนี่ย Meta Facebook อ่ามาดูกันเลย ชัดมาก โอเคไหมคะถ้าลุกขึ้นแล้ว ซื้อซื้อแล้วถืออย่างเดียวอ่ะช่วงนี้เป็ดต้านไปต่อช่วงนี้ทะลุขึ้น หรือหุ้นแบบนี้ทิศทางใหญ่เป็นขาขึ้นอยู่แล้วอ่ะก็จะง่ายโอเคไหมคะพี่ๆอ่าและใครที่ได้มีการสนใจของหุ้นตลาดอเมริกานะคะ ยู เอส เอ ก็สามารถทักไลน์มาได้ทักไลน์คือ เอช แอล เอช แอล นะหนึ่งเก้าเก้าแปด จำได้เลยนะศูนย์แปดศูนย์แปด ไอ ดี ไลน์จำง่ายมาก Homily อ่า เอช แอล เออเป็นปีเดือนวันหนึ่งเก้าเก้าแปดเดือนแปดแล้วก็วันที่แปดวันเกิด Homily นั่นเองนะคะโอเคนะคะพี่ๆในวันนี้ Larmy ได้เอาดัชนีก็คือหุ้นไทย กับดัชนีไทยกับของ NASDAQ ให้ดูว่าตลาดไหนน่าสนใจโดยเฉพาะได้เอาหุ้นสี่ตัวนะคะทั้งสี่ตัวของไทยอเมริกามาเปรียบเทียบกันดูพี่ๆน่าจะก็เห็นภาพกันแล้วเนาะ แล้วถ้าหากว่าใครที่สนใจศึกษาไม่ว่าเป็นตลาดไทยหรือว่าอเมริกาก็ทักไลน์มาได้แล้วเรามีอีกช่องนึงที่ชื่อว่า Profit Pioneer ยู เอส Stock อย่าลืมไปติดตามกันได้เลยสามทุ่มอาจารย์ชมพู่ก็จะมีการไลฟ์สดนะคะโดยเฉพาะใครที่อยากจะดูหุ้นเช็คหุ้นไปติดตามกันได้เลยอ่ะวันนี้วันพฤหัสก็มีไลฟ์สดไปด้วยงั้นวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย